แปลว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เข้าไปถึงจิตถึงใจแล้วการตอบโจทย์ภายในเราอ่ะมันยังไปไม่ถึงอ่ะแปลว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่เราใช้ว่าปรารถนานะคะไม่ใช่แค่ต้องการเฉยๆแล้วแต่มันเป็นอะไรที่ใจเราปรารถนาหรือโหยหาอยู่
ปวดจิตสะกิดหมอ รายการถามตอบสารพันปัญหาชวนปวดใจของชาวออฟฟิศที่ฝากสะกิดถามกับจิตแพทย์ แบบเจ็บแต่จบไม่ยืดเยื้อไม่เรื้อรัง คำถามจากผู้บริหารระดับสูงนะคะ คือตอนนี้คือ หน้าที่การงานเขาโอเคหมดทุกอย่าง ลูกดีสามีดี หน้าที่การงานดี แต่รู้สึกว่า ว่างเปล่าอะค่ะ ทำไมมันถึงเกิดภาวะนี้เกิดขึ้นคะ ทั้งที่ทุกอย่างก็ perfect ไปหมด
อ๋อค่ะ น่าสนใจคำนี้เนอะคำว่าว่างเปล่านะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเลยเนาะเพราะว่าชีวิตข้างนอกก็ดีหมดเนาะลูกดีงานดีครอบครัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะรู้สึกเติมเต็มแล้วเนาะแต่ยังรู้สึกว่างเปล่าได้นี่น่าสนใจแล้วนะคะ แปลว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เข้าไปถึงจิตถึงใจแล้วมันไม่อาจจะเป็นตั้งแต่ว่าไม่ตอบโจทย์ก็ได้นะคะอาจจะเป็นบางสิ่งที่เรามีความปรารถนาอยู่แล้ว สิ่งนั้นสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ความรู้สึกเราจริงๆเนาะ หรืออีกด้านหนึ่งก็คือมันอาจจะเกิดจากตัวเราเองที่บางคนเขาเรียกว่ามันมีตัวกั้นอยู่ข้างในใจเราเองนั่นแหละทำให้เราไม่ได้เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาได้เต็มที่ถ้าเราลองค่อยๆสังเกตตัวเองว่าจริงๆเราปรารถนาอะไรใช้คำว่าปรารถนาเลยนะคะคือมันเป็นระดับลึกแล้วเพราะว่าอย่างที่เล่ามีบ้านดีมีอะไรดีอะไรเงี้ยมันมีครอบครัวดีเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่พื้นฐานเนาะที่ปัจจัย4ครบความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์มาตรฐานพื้นฐานก็ดีแล้วเนี่ยแต่คล้ายๆว่าการตอบโจทย์ภายในเราอ่ะมันยังไปไม่ถึงอ่ะแปลว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่เราใช้ว่าปรารถนานะคะไม่ใช่แค่ต้องการเฉยๆแล้วแต่มันเป็นอะไรที่ใจเราปรารถนาหรือโหยหาอยู่อาจจะต้องมีเวลาที่จะค่อยๆตกผลึกตัวเองให้เวลากับตัวเองในการสงบเงียบนะคะหรือมีเวลาที่ให้ตัวเองได้กลับมาค่อยๆฟังความรู้สึกตัวเองจริงๆว่าจริงๆเรารู้สึก อะไรกันแน่ที่เราอยากได้หรือเรามีความต้องการหรือโหยหาอะไรอยู่ในข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกระบวนการตรงนี้จะเกิดขึ้นได้คือเราก็ต้องมีความสามารถของคุณภาพใจที่ดีเหมือนกันที่จะให้เวลาให้ใจเขาค่อยๆแบบอยู่กับตัวเราจริงๆอะค่ะที่จะรับรู้ความคิดความรู้สึกความต้องการนะคะ ความคาดหวังอะไรเงี้ยค่ะที่มันอยู่ข้างในหมั่นสังเกตตัวเองบ่อยๆหลายคนจะเริ่มค่อยๆค่อยๆรู้ว่าอ๋อจริงๆสิ่งที่มันหายไปคืออะไรเช่นบางคนบอกว่าที่ตัวเองเคยเจอนะคะว่าเขามีงานที่ดีนะคะแล้วก็มีครอบครัวที่ก็โอเคแต่ข้างในยังว่างเปล่าเพราะว่าจริงๆงานที่เขาทำเนี่ยมันดีนะเงินก็ดีแล้วก็เป็นงานที่หลายคนเขาก็ยกย่องแต่ว่าลึกๆเขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานที่มันมีคุณค่าในการช่วยเหลือคน ฉะนั้นงานที่มีอยู่มันก็ดีหมดแหละตอบปัจจัยสี่ตอบหน้าตาในสังคมแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ที่มันเป็น meaning หรือคุณค่าความหมายของจิตวิญญาณเขาอะค่ะที่เขาอยากได้ ลักษณะเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกตรงนี้มันหายไปตอนนั้นคุยกันก็คือถ้างั้นเขาอาจจะลองเข้าไปสู่งานอาสาสมัครมากขึ้นก็ได้ คือชีวิตเขาก็ต้องกินต้องอยู่เนาะเขาคงจะเปลี่ยนอาชีพไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาก็อาจจะไปมีงานอดิเรกที่มันเป็นตอบโจทย์เขาเงี้ยงานอาสาสมัครที่ได้ช่วยเหลือผู้คนจริงๆเขาก็รู้สึกโอเคขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้าเราหาตัวเองเจอเนี่ยบางทีมันก็ช่วยเนาะให้เราแบบรู้แล้วอ๋อเราต้องการอย่างนี้นะแล้วเราดีไซน์ชีวิตได้นะคะออกแบบชีวิตได้ให้มันแมทช์ขึ้นกับสิ่งที่เราต้องการนะคะอันนี้ในลักษณะของการมารู้จักสิ่งที่เราโหยหาหรือปรารถนานะคะส่วนอันที่สองคือบางคนเป็นมีตัวกั้นอันนี้เจนก็เจอเหมือนกันคือบางคนชีวิตประสบความสำเร็จเยอะมากมีคนชื่นชมเยอะแต่ตัวเขาเองกลับไม่รู้สึกชื่นชมอะไรในตัวชีวิตตัวเองเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเขามักจะมีแต่ความคิดว่าตัวเองตลอดเวลา คือมีลักษณะคือ self-esteem เขาอะค่ะเขาจะมีลักษณะที่ มีมุมมองที่ไม่ค่อยชื่นชมตัวเองค่ะเขาจะชอบมีความคิดตำหนิติเตียนตัวเองด่าทอตัวเองวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองพอทำอะไรพลาดนิดหน่อยก็ด่าตัวเองเป็นชุดและอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความคาดหวังกับตัวเองสูงมากฉะนั้นต่อให้คนชื่นชมเขาแค่ไหนมันก็เข้าไม่ได้เพราะว่าในความคิดเขาอะเขามีแต่ความคิดเชิงลบกับตัวเองลักษณะนี้คือเขาก็ต้องเท่าทันความคิดเชิงลบที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเนาะแล้วก็พอเราเท่าทันความคิดมากขึ้นเราจะตกเป็นทาสความคิดน้อยลง จังหวะที่เขามีสติรู้เท่าทันความคิดเนี่ยเขาก็ปลดล็อกนะคะว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีความสุขเลยแม้ชีวิตรอบๆตัวจะดีเพราะว่าในใจเขาในความคิดเขาสมองเขาอะค่ะมีแต่เสียงด่าทอตัวเองตลอดเวลา พอเขามีสติรู้ทันปุ๊บธรรมชาติของใจเนี่ยถ้ามีสติมันจะฉลาดนะคะสติมาปัญญาเกิดมันจะฉลาดขึ้นมันจะเท่าทันความคิดและไม่ตกเป็นทาสความคิดธรรมชาติของจิตมนุษย์จะตกเป็นทาสความคิดเนาะจิตมนุษย์บางทีถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเฉลียวฉลาดเท่าไหร่เนาะมันก็จะตกเป็นทาสความคิดไปอย่างเงี้ยค่ะแต่จังหวะที่จิตเขาฝึกสติเนาะเขาก็เท่าทันความคิดมากขึ้นเขาก็ไม่ต้องเชื่อทุกสิ่งที่สมองมันคิดนะคะสมองมันจะออโต้คิดลบไปเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ต้องเชื่อ ไอ้ความคิดลบๆในสมองเนาะแล้วเขาก็เห็นตัวเองตามความเป็นจริงได้มากขึ้นว่าจริงๆตัวเขาก็มีอะไรดีๆ นะคะแล้วก็มีสิ่งรอบตัวที่ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเจอในอีกหลายเคสที่เป็นลักษณะนี้เหมือนกันที่มีความคิดเชิงลบกับตัวเองแล้วก็ทำให้ไม่สามารถรับคำชื่นชมหรือสิ่งดีๆรอบตัวเข้ามาให้ใจได้ค่ะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ที่พูดเลยเนาะว่าให้เวลาตัวเองสงบเงียบสักนิดนึงนะคะอยู่กับธรรมชาติรับรู้ลมหายใจเบาๆเพื่อให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญนะคะเวลาจะถามตัวเองเนี่ยงดเสพข้อมูลงดเสพโซเชียลไปก่อนนะคะเพราะการเสพข้อมูลเยอะๆเสพโซเชียลเนี่ยใจมันปั่นป่วนไปหมดเลยแล้วคุณภาพใจไม่ค่อยดีแต่ถ้าเราอยากจะรู้จักตัวเองจริงๆนะคะงดเสพข้อมูลไปก่อนอยู่กับตัวเองจริงๆอาจจะอยู่กับเพลงบรรเลงอยู่กับลมหายใจเบาๆผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะค่อยๆเขียนออกมาก็ได้ว่าจริงๆเราต้องการอะไรเราอยากได้อะไรการเขียนจะช่วยเราค่อยๆค้นหาตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะมีเวลาให้ตัวเองสงบเงียบกับตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย อยากถามคุณหมอสามารถติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เราจะพยายามตอบทุกปัญหาของชาวออฟฟิศกับรายการปวดจิตสะกิดหมอ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ปวดจิตสะกิดหมอ